สวัสดีครับ ผมร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภ สคหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ผมเป็นศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลรุ่น ห้าห้า นะครับ ผมได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการของสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลให้ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของผมและครอบครัวครับ ช่วงที่เรียนที่เซนต์คาเบรียลตอนยุคสมัยนั้นนะครับ เรามีความสุขมากนะครับ เพื่อนๆทุกคน มีความใกล้ชิดกัน โดยเฉพาะช่วงกีฬาสีประจำปีนะครับ ก็จะมีความใกล้ชิดกันเป็นพิเศษ ช่วงนั้นผมทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกนะครับ ก็ดูแลเรื่องเงินเงินทองทอง เราทุกวันก็จะต้องค่อยๆเก็บเงินเก็บทองจากพวกเราสะสมกันเพื่อจัดงานกีฬาสี ก็สนุกสนานมาก แล้วก็ทำให้เราจำวันนั้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็มีมีตติ้งกันอยู่ทุกๆเดือนนะฮะ ใกล้ชิดกัน เรามีความใกล้ชิดกับ มาสเตอร์ด้วยนะครับ ได้ รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจากมาสเตอร์หลายๆท่าน และเราก็ยังระลึกถึงท่านอยู่ อยู่โดยตลอดมา สิ่งสำคัญที่ท่านได้สอนให้กับเราก็เป็นรากฐานที่สำคัญของการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพเราในทุกๆวันนี้นะครับ ผมขณะปัจจุบันนี้ก็ทำหน้าที่เป็น หนึ่งในผู้อำนวยการ ของโรงพยาบาลพญาไทสองนะครับ ดูแลงานทางด้าน ตอบแทนสังคม กิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ แล้วก็ทำงานในลักษณะของการผ่าตัดผู้ป่วยที่ยากไร้นะครับ โดยการสนับสนุนจากทางโรงพยาบาลและก็หน่วยงานต่างๆ หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างในแนวคิดต่างๆ ก็มาจากสิ่งซึ่งได้เรียนรู้ในช่วงที่เป็นนักเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ นอกจากนั้นก็ยังได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษให้กับการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยด้วย ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะเลยนะครับ ซึ่ง พื้นฐานก็มาจากช่วงที่เป็นนักเรียนเซนต์คาเบรียลนั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่ผมได้เรียนรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความมีวินัย เรื่องของการที่เราปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทเต็มความสามารถ แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวม และก็ความรักใคร่ปรองดองกันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ รุ่นพี่ได้ ถ่ายทอดสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับรุ่นน้องโดยตลอดมา และก็สมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลเอง ซึ่งผมได้มีโอกาส แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงานตรงนี้นะครับ ก็จะครบรอบ หกสิบห้า ปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราได้เห็นถึงการถ่ายทอดสิ่งดีๆจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ก็อยากจะฝากสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ ให้รุ่นน้องได้สานต่อไปครับ สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็จะมีงาน Hall of Fame Night สองพันสิบหก ก็อยากจะขอเชิญรุ่นพี่รุ่นน้องทุกๆท่านนะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานกันในวันนั้นให้คึกคักนะครับ แล้วก็เราจะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ต่างๆ รวมถึงได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆ ให้กับรุ่นน้องต่อๆไปครับ พบกันวันที่ หก ธันวาคม ห้าเก้า นะครับ สวัสดีครับ